ครับตอนนี้นะครับผมนะ Mazda สองเนี่ยนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่หัวหินครับเราจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะครับ และตะกี้ครับผมลองเอา น้องสองเนี่ยครับขับไปใช้ชีวิตในเมืองมาแล้วนะครับผมคิดว่าโอ้โหอัตราการเร่งต่างๆเนี่ยรวมถึงการซิกแซกนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับซิกแซกได้ดีเป็นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมุมมองต่างๆนะครับในการขับ สำหรับการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็มีปัญหาบางจุดนะครับอย่างการถอยหลังนะครับผมคิดว่าอาจจะกะระยะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าลองขับบ่อยๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหานี้จะหายไปครับ และเดี๋ยวผมกับ Mazda สองนี่คงจะแวะเติมน้ำมันกันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะวัด ว่า Mazda สองคันนี้กินน้ำมันขนาดไหนนะครับกับจุดมุ่งหมายปลายทางของเราที่หัวหินครับยังไงเดี๋ยวไปเจอที่ปั๊มน้ำมันต่อครับ เอานะครับ เดี๋ยวเราจะเติม อี ยี่สิบ กันนะครับว่า เต็มถังเนี่ยเท่าไหร่นะครับกับ Mazda สองคันนี้ครับ
คิดว่าไงครับ
อี ยี่สิบ เต็มถังเลยครับ
เดินทางนะครับ
เต็มถังเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าเท่าไหร่ครับเต็มถังสำหรับคันนี้ครับ Mazda สอง ครับ น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เราไปดูตัวเลขเลยเลยครับว่าเท่าไหร่ครับ เราเติมเต็มถังสำหรับคันนี้ครับ โอ้โห ถือว่าประหยัดจริงๆครับ เติมเต็มถังแค่ไม่ถึงพันนะครับ เอาละครับ เราจะมาลองกันดูว่านะครับ Mazda สอง คันนี้นะครับ เดินทางไปกับหัวหินเนี่ย จะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันดูตอนขากลับครับ ไปเลยครับ